บ่เฮ็ดบุญไปหาบ่อนสิไปคว้างตามซออีเพียงเสอยู่บ้านเก่าจวนมันเฮ็ดบุญแจกเข้าหายายเท่าเมผู้ตายนะพร้อมปรึกษากับอาย ชายปีผู้คนคงสิตก
เห็นหรือยัง ดอกพ่อใหญ่ เห็นหรือยัง น้อแม่ใหญ่ บ่นบ่ดีเพิ่นบอกไว้ คันไขสี ดอกสั่งสอน นี่บอกให้หนีจากห้อนไปสนห่มเศร้าเย็น โยมเอ้ยบ่ได้เป็นน้อเข็นเท่าได้บ่แม่นว่าใหญ่
ข้อยขอ
มันก็ต้องให้ซุ่มเทืองหน้าตัวก่อน
ข้อยขอปรึกษาเจ้าก่อนไอ้ทิดเอ้ย
ปรึกษาหยัง
พันหน้าเขาก็ได้หลายกว่าหมู่
อืมแม่นอยู่
แถวเล็กๆน้อยๆเขาก็ได้หลายกว่าหมู่
เฮือนมันก็ได้เด้
ว้ายปานนั้นมาถามเอ่ยถามอ้อยว่าออกบุญจะออกหลาย
ใครเขามันก็ได้หลายกูมูได้นะมันสิบกว่าไรหมู่เท่าจังคนละหาไร่หนึ่งเนาะ
สัปนกิจกับสมเขาก็เจ้าก็ได้
นี่ครับกันเสียง
ใจว่าสิเว้าเรื่องบุญมันคือไปเว้าเรื่องหน้าละยาย
โอ้
อันหน้านั่นขอโทษเด้อ
เป็นหยัง
อันมันแบ่งกันแล้วแต่แต่อีแม่บ่ทันใต้ผู้ใด
เอา
ปรึกษา แสนสามกันยังแพงโพ
พูดบ่กี่ที่ก็บ่รวยนะซุมเหมือนเมืองหลวงน่ะเนาะ
เขาจะยืมกันกระช่างถอดย้ายข่อยสนใจจะน้ำมูเจ้าสีมาหรือบ่มาเท่านั้นเลยเนี่ย
เออ แสนสามมันแพงโพดแพงเอ้ย พี่กันน้องกันแสนสามมันแพงโพดเอาจักแสนหาซะ
เออพิมพ์การ์ดกัน
เดี๋ยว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  อีบัวผู้ไหนสอนคณิตมึงก่อนเดี๋ยวเนี่ย
กัน เถียงกันเถียงกันเจ้าสิไปหยากไปหยงอีหยังนำไอ้ทิดเอ้ยทุกสิ่งทุกอย่าง
อยากตัว อายกับจำแม่อายกับจำพ่อ นี่อยู่กับลูกกับลูกไม่ได้
เอเอ
ทำได้ได้เมียตั้งไว้ ยังเจ็บเจ็บบ่จางเฮย ตัวลูกชายยังจนจำ โนดประบันกันพิมพ์ไว้ อยู่ในใจลูกชายตน บ่สักคนลงลืมได้ให้วิญญาณเนี่ยจะมาจวบพ่อทานอยู่เอ้ยอาวาสานการฟังเทศกาว่าจบเรียบร้อยกะลานน้อยสิสังลา ลาลามสิได้ลาหลวงคือกำ นอนสนามคำเป็นบ้านบนลาดอยู่ขึ้นตามบนนอตุหูเด่นรวมเป็นบอนบ้าน
ราบเดินผู้สุทานผู้ที่มาทำท่านตลอดไตรมาสนี้ละให้คนใดจะนับผลอายุนั้นให้เจ้ายืนยาวมันพันก็ปีความดวงสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโลกปะภัยอันน้อยอันใหญ่ทั้งปวงนะมีปวดหัวปวดท้องเป็นมาลองจองเจงแห้งหน่อยคอยอาย นะตมาศิลากรอาตมาศิลากร จิตเถิงบอนอยู่ยัง จิตเถิงบอนอยู่ยังแม่นละมานังละกวาดโดนแม่นมานังกวาดโดน ยกมือขึ้นบายบาย ยกน้ำข่อยแน่อย่างข่อยอยากอาย เมื่อเด้อยอมพ่อยอมแม่เนาะ มาบนศีลกินทานอำลาพระจากก็ยอมพ่อเฮาเด้อบายบายถ้าเป็นกับบายบายเด้อมาเด้อโยมพ่อยอมแม่เฮาเด้อ ยกมือขึ้นบายบายตาเว้นลอนอ่อนหัดไทย เขตถึงแม่นไปไกล จากไปไกลจากอำลาเกิดเห็นหน้า ยมเจ้าสุขคนสมควรแล้วนะ สมควรแล้วนะจะได้ลาจากญาติพี่น้องเท่าแก่ทั้งพ้องผู้มานั่งเคยฟังธรรมนะขอให้สุขเอาเกิดพ้นจะได้เจ็บจนนั่งขอให้มีสุขขังฮะพลังบันนังเอ่ยนี่นานาโยมนานี่นานานาก็โยมนานี่นาเด้อโยมเด้อเด้อโยมเด้อ อำลาพระจากได้ไงเด้ออนุรักษ์ไปในเด้อเพราะเอิ้นว่าสารพันล่าลกเตยได้ไงเด้อ
อย่าเดี๋ยวออก ติ๊กต็อก อยู่ใหญ่
อ่าหลวงปู่เราเมืองฟ้าเมืองสวรรค์หลวงปู่เด้อ
ธรรมา อัพยากตาธรรมากัตเม กุศลา สมิงสมัยเยกามาวจรังกุศลังเทตังอุปันนังโหติโสมานัสสะหะ ปัญญาณสัมปยุตตัง
มันแช่ เออลมเกิดมันเกิดไอ้หนูกนาลมเกิด
รามณัง วาคาทารามนังวาคันธารามนังวารสารามนังวา
น่า ถ้าแต่เกิดอะ